สวัสดีครับทุกคนมันอยู่ที่เกม Manor Lords นะครับ เกมที่คุณสามารถสร้างปราสาทในยุคอัศวิน ในยุคสมัยที่บ้านเมืองไม่มีไฟฟ้านะครับ และตอนนี้อัปเดตล่าสุดอยู่ที่เดือนพฤษภาที่ผมเล่นนะครับ ก็มีอัปเดต map เพิ่มมาเป็นหลัก ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลยครับ คืออัปเดตค่อนข้างที่จะช้าเลยครับ เกมก็ออกมาได้ประมาณเกือบเกือบปีแล้วมั้งถ้าใช่เปล่า <laughs> เกือบเกือบปีแล้วผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็ลองเล่นเกมก่อนครับ เข้ามาเราก็ได้เหมือนเดิมครับ เกมถ้าคนที่เคยเล่นมาแล้ว มันก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือมีพื้นที่ของเรามาให้ แล้วก็มีคุณสีเหลืองนะครับ เขาเป็นเมืองเขานะครับ ส่วนในเนื้อหาของเกมก็แนวสร้างเมืองสร้างบ้านนะครับ ทั่วไปไม่มีอะไรมาก หลักๆก็ให้เราสร้างปลูกบ้าน ปลูกทำนาทำไร่ เลี้ยงแกะ สร้างบ้านสร้างปราสาททำโบสถ์ป้องกันฐานทั่วไปครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เกมแนววางแผนใช้ชีวิตทั่วไปครับ แต่ผมก็หวังว่าอัปเดตต่อๆไปอ่ะมันจะมีอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ใน EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นการอัปเดตว่าผมสร้างบ้านสร้างอะไรไปบ้างแล้ว เพื่อให้ทุกคนเห็นวิวัฒนาการของเมืองผมที่ผมสร้างไปเป็น EP เป็นคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนเห็นดูแบบง่ายๆนะครับ ไม่อะไรมากผมก็จะตัดให้แบบทุกคนเห็นกระชับมากขึ้นนะครับ